เดี๋ยวลองปรับโหมด ปรับกันตรงนี้ ตอนนี้มันเป็น normal เดี๋ยวลองปรับเป็น sport โห คือแบบ change เกียร์รอพุ่งเลยอะครับ เสียงท่อเนี่ย ที่ได้ยินเนี่ยแบบ pop and bang แบบ ลั่นๆเลย คือสะใจแน่นอน โห ขอเสียงท่อ เสียงท่อมันมาก โอ้ดูรถดึงรถดึง เอ้ย sport mode เนี่ย ผมไม่ค่อยได้ขับเนาะ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่งอะ ต้องบอกว่า sport mode เนี่ยน่าน่าใช้กว่าที่คิดเยอะ แต่ผมขับเร็วไม่ได้ รถบริษัท ก็เอาแบบแค่รู้เฉยๆแล้วกัน โอ้ สุดยอด แค่นี้ก็รู้แล้วว่ารถว่ารถมันแบบพร้อมจะแบบพุ่งทะยานอะตอนนี้ความเร็วอยู่ ห้าสิบ นะ เดี๋ยวผมขอลองไปแบบแตะความเร็ว แปดสิบ พอรถมันไม่มี เดี๋ยวก่อนนะ รอจังหวะที่ปลอดภัยแล้วก็ไป โอ้ my god <laughs> น่ากลัวมาก คือถ้าไม่ค่อยได้ขับอะคือน่ากลัวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้หกสิบ เดี๋ยวเราไปที่ แปดสิบ เหมือนเดิม ตามกฎหมายกำหนดนะครับ ถนนเส้นนี้เราก็ขับไม่เกิน แปดสิบ เดี๋ยวรอรถโล่งก่อนผมเว้นระยะคันหน้า แล้วก็หมดทางโค้งให้ปลอดภัย